สาวๆ กดรีโมทเปิดช่อง 7 HD รอได้เลย บิ๊กเอ็มลิขิตพร้อมแล้วกับบทพระเอกเต็มตัวเรื่องแรกในละครจับกัง ของค่ายนพพรโปรโมชั่นแอนด์พิกเจอร์ค่ะ จากบทประพันธ์ของปณทีสุภศักดิ์สุทัศน์หนุ่มอีสานขนานแท้คนนี้จะมาเป็นตัวแทนของนักสู้แดนอีสานกลางเมืองใหญ่ เสื้อผ้าหน้าผมต้องดูเท่พร้อมลุยใช้แรงงานค่ะ แบกฝันมากับสองเพื่อนรักหมูภูสนะและ honthanakorn ที่กอดคอกันในชุดเรียบง่าย แต่ไงสุดท้ายหมูภูสนะกลับใส่สูทหล่อเนี้ยบอยู่คนเดียว เรื่องนี้มีเงื่อนงำแน่ๆค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานนะครับผม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอีสาน
คือตัวละครก็เป็นคนอีสานอยู่แล้วผมก็เป็นคนอีสานภาษาก็ได้อยู่แล้วครับ บุคลิกก็ค่อนข้างใกล้เคียงกัน
ไม่ค่อยที่จะแบบว่ามีกินอ่ะ
เพราะอะไรฮะ
ขาดแคลนไม่ได้
นี่มีกินตลอดเลย
มีกิน
โอ้ดีสักนิดนึงนิดนึงนิดนึง
นิดนึง
นะโอเค
เออ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ว้าว แจมมี่ปณิชดามาในลุคใหม่ สาวมั่นลูกเจ้าของโรงสี อย่าทำเรื่องให้จี๊ดใจเป็นอันขาด เพราะเธอสวยเลิศและเชิดใส่ทุกคน รวมทั้งบิ๊กเอ็มลิขิตด้วย รอดูกันว่าเธอคนนี้จะแผลงฤทธิ์ขนาดไหนค่ะ
ได้อยู่ เออได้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 นะได้นะ
สองเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยคือเรียบร้อยหมดเลย แล้วมาเรื่องนี้คือ ต้องทำตัวให้เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดมากขึ้นค่ะ ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ
ละครจับกังยังมีนักแสดงหน้าใหม่จากช่องเจ็ดสีให้จับตา ติสนรงค์ฤทธิ์รัตนภักดี ในบทคู่มั่นนางเอกมาสุขุมที่แอบร้ายอยู่ลึกๆ และความสดใสของน้ำฝนปริตาชัยรักษ์ ลูกสาวพ่อค้าขายข้าวมันไก่ ที่มีจุดเด่นที่สีสันเสื้อผ้าน่ารักแบบนี้แหละค่ะ ได้ใจ honthanakorn ไปเลย
จะเป็นคนแบบออกแนวแรงๆเลยพูดจาแรงเข้าหาผู้ชาย แล้วก็มีการเต้นยั่วยวนด้วยถึงแบบแม้จะเสิร์ฟข้าวมันไก่ก็มีการเต้นไป
รับรองว่าเรื่องนี้มีทุกอย่างนะครับ อารมณ์ความสนุกบู๊แอคชั่นดราม่ามีหมดในเรื่องนี้ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
ลูกน้ำรักสุดาสินวัฒนาแฟนๆเจ็ดสียังจำได้ไหมคะ กลับมาแล้วกับบทคุณแม่สุดเปรี้ยวที่ทั้งสวยและร้ายค่ะ
กลับมาแล้วกลับมาแล้วค่ะ ไม่ได้ไปไหนอะเลี้ยงลูก ลูกน้ำก็หายไปนานเลยนะคะ ก็ยังไงฝากด้วยแล้วกันนะคะ
จับกังเรื่องราวสนุกพร้อมเพลงไพเราะให้กำลังใจผู้ใช้แรงงานเต็มขั้นสู้ชีวิตให้เต็มที่ เตรียมลงจอแล้ว 2 กุมภาพันธ์นี้ เวลา 18:45 น.ที่ช่อง 7 สีและช่อง 7 HD นะคะ